สวัสดีครับผมครับ อยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม เจอกัน EP 2 ครับผม <coughs> หาปลาคือเก่าแล้วครับผม เบ็ดไม้ไผ่เหมือนเดิมครับผม เบิ่งผม เบิ่ง เบิ่ง อยู่ปะ อยู่ปะครับผม บ่อยู่ เบิดแล้วมั้งไง เอาดีซะ เกลี้ยงครับผม
ตัวดี
<coughs> ตัวดีครับ นี่ครับผม ของเราก็เป็นเหยื่อกุ้งสดเหมือนเดิมนะครับผม เอาครับผม ชมกันไปครับผม ยาวๆ ไปเลยครับผม มันมานำกันนะครับเนาะ
ต้องเด็ดหัวกุ้งออก เหลือแต่มันไว้ นี่
ครับผม เบิ่งครับผม เพิ่นสิลงให้เบิ่งครับผม ปั๊บ ครับผม เบิ่งครับผม บาดนี้ พุ้นนะครับผม พุ้นนะ พุ้นนะ พาโถ ตอดคักอีหลี เฮ้ย อุ้ย อยู่ อยู่ครับผม อยู่ นี่ครับผม
ปลาซิวครับ ตัวเหมือนเดิม
นี่ครับผม เป็นปลาซิวครับผม
ปลาซิว ปลาซิว
<laughs>
อ๋อ พอดีปากเลย
มันหมาน
ปากเล็กก็พอดีอยู่
มันหมานเลยครับผม
ถ่ายปลาตรงนี้ครับ 10 กว่าตัวแล้ว
นี่ครับผม ปลาเฮา เอ้ย คักๆ ครับผม สุดยอดหลาย อันนี้ก็อีกคันหนึ่งครับผม
คันหนึ่งปลาบ่ทันเข้า
เบิ่งครับผม เบิ่ง เบิ่ง
นี่นะ
ไปครับผม วัดตะลุงครับผม พุ้นนะ พาด อิหยังสิมาหมานปานนี้ครับผม <coughs> พุ้นนะ อื้อหือ มันหมานนำกันนะครับเด้อ โอ้ย ยังเอาตัวปลา แม่นบ่ เฮ้ย เฮ้ย สิติดบ่ครับผม สิติดบ่ คิดว่า เบิดแล้วบ่ เบิดเกลี้ยงครับผม <laughs> บรรยากาศครับผม มีรังมดแดงอยู่ด้วยครับผม นี่ครับ นั่งอยู่ข้างรังมดแดงเลยครับผม หางก็เห็น
<laughs>
<laughs> หางก็เห็นเลย อายุวะ มดคือกัดวะ <laughs> ไปครับผม ตามไปครับผม เบิ่งพู้นนะครับผม ถิ่มลงมาได้ครับผม กะตอดเบิดครับผม เฮ้ย เฮ้ย มีลุ้นครับผม มีลุ้น ปาดโธ่ มีลุ้น มีลุ้นครับผม เฮ้ย ไม้นี่ก็มีหลายปลาเนาะ มีเบิดคู่ปลาแล้วครับผม ไม้นี่ เฮ้ย ตอดคักแท้วะ เบิดซ้ำ เกลี้ยง
ยังอยู่
<laughs> เอาไปครับผม โอ้ บาดนี่ เฮ้ย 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 แล่นแล้ว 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 บ่อยู่ครับผม พลาดได้จังใดวะ <laughs> เบิด เปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับผม นี่ครับผม ตามเหยื่อเสร็จแล้วครับผม เฮ้ย อยู่ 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 โอ้ มาแล้วครับผม มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วครับ ปลาเสื่อม
ปาดโธ่ เบิ่งครับผม
ที่ต้องการ
โอ้ย ปลาที่ต้องการครับผม นี่แหละ
จักตัวละอ้วนนับดู
บ่แม่น
สามสี่ตัวแล้วครับ
ตัวนี้ตัวที่สี่ป่ะเนาะ
ประมาณนี้
มันมานำกันครับผม บ้า เข้าท่าคัก พู้นนะ โอ้ย ปลาเสื่อมครับผม หรือว่าปลาเนื้ออ่อนแหละครับผม หมานๆ ครับผม เอา ไปครับผม
นานๆ มาที
นานๆ มาที แต่ก็มานะครับผม
มาเก่าอีกรอบ
นี่ครับผม หม่องเก่าที่ว่าเพิ่นหย่อนลง หย่อนครับผม ตอดแล้ว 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 จุ๊บ จุ๊บ ปุ้ย
แต่ว่ามันคายเนาะ
สุดยอดคักว่ะ หมานคัก
รู้สึกว่าซื้อมาหลายอยู่ หาเห็น
เบ็ดหมานครับผม มีดวงเดียวครับผม เบอร์น้อยสุดแล้วครับผม หาใส่คิดว่าบ่ได้นะ มันบ่มีแล้วครับผม <laughs> เฮ้ย เห็นบ่ครับผม ว่าแต่ลงแล้วครับผม เบ็ดหมาน เฮ้ย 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 เบิ่งครับผม เบิ่ง พุ้นนะ พุ้นนะ ปาดโถ อือหือ อือหือ จม คือวะ คือวะ เฮ้ย เฮ้ย
จะเป็นปลาซิว
สงสัยเป็นปลาซิวครับผม สงสัยเนาะ สงสัยไว้ก่อนแหละครับผม
ถ้าตอดรัวๆ นี่ โอกาสที่หลุดนี่เยอะ เพราะว่ามัน เหยื่อมันสิหล่อนไว
แม่นครับผม
ต้องถืกจังหวะมันตอดแล้วดึง
ตอดแล้วดึงแล้วครับผม ไปทางใดครับผมบัดนี้ หม่องเก่า โอ้ ทางพี้บัดนี้ เอาครับผม
มีตัวทุกที่
โอ้ พุ้นนะครับผม ช่วงๆ อยากลากเนาะ อึ๊บ โอ้ย บ่อยู่ครับผม
ตามมาจะเป็นไซส์น้อย
เหยื่อหลายครับผม พี่ครับผม ในถุงนี่ก็มีครับผม เหยื่อหลายคักครับ พุ้นละ นั่งฮอด 3 ทุ่มแล้วครับผม <laughs> ถ้าบ่ได้ปลากะตลาดมีครับผม มื้อนี้วันพุธ
มีขายทุกปลา
อุ้ย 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 โอ้ จมบ่นบ่
จม จม
โอ้ย
เป็นไงแน่นอน
เอา
แสดงว่าเพิ่นปล่อยครับเมื่อกี้
ลงเบิ่ง ลงเบิ่ง โอ้ย ตัวใหญ่แน่นอนแล้วครับผม มึงยาเนี่ย ฮิ ฮิ ถิ่มลงละ
น่ะ
นั่น เอาขึ้นมาโซ่ดู โซ่ดู เป็นจังได๋ โอ้ย นี่ครับผม ลงไกลๆ แล้วครับผม
ตอดเหมือนเดิม
ว่าแต่ลงครับผม ว่าแต่ลงนี่ก็คือตอดรถแล้วครับผม มันหมานกันครับผม สระใหญ่ๆ ครับผม ปลามาอยู่หม่องนี้หม่องเดียวครับผม น้อยๆ นี่ครับผม บวกนี่เขาเอิ้นบวกช้างนอนครับผม
ฮอยช้างลงจน
พุ้นนะครับผม ฮอยช้างลง ฮอยช้างปีนขึ้นครับผม เบิ่งพุ้นนะ หมุนเบิดครับผม บ่ธรรมดาครับผม เฮาก็บ่ธรรมดาคือกันครับผม เฮามาหาปลาเนาะ หาพอได้อยู่ได้กินครับผม หาก็หาหลายบ่ได้ครับผม จะเอากลับไปบ่เบิดครับผม
ง่าย
ย้ายหม่อง ย้ายหม่องครับผม เบิ่งครับผม แต่ถิ่มลงนะครับผมนะ เงียบกิ๊บ <laughs> เฮ้ย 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 เบิ่งครับผม ปาดโธ่ บ่ติดบ่ โอ้ย นึกว่าลากกลับแล้วน่าสิติดเด้เนาะ เอาครับผม ไม้นี่เป็นไม้สุดท้ายครับผม พุ้นนะ โอ้ย แต่ขนาดไม้สุดท้ายกะ แต่ย้อนลงได้แล้วนี่ คักอีหลีว่ะ เฮ้ย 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 จม โอ้ย
บ่ถึงจังหวะมันนะ
เอาครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับบ่าวเอ็กบ้านนานะครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวเอ็กด้วยครับผม ทำคลิปต่อๆ ไปนะครับเนาะ ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ